Growth Analyze วันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนครับ ก็ราคาทองได้ขึ้นมาเป็น หก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูใน Time Frame Day ก่อนครับ Day เนี่ยเรียกว่าได้ทะลุกรอบขึ้นมานะในเส้นสีแดงผมขอลบทิ้งก่อนนะ ก็ยังคงเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับ วันก่อนที่บอกว่าแท่งเทียนนี้นะครับหยุดน่าจะน่าจะลงมานะครับ สรุปไม่ลงนะย่อไปนิดเดียวแล้วก็ดีดพุ่งขึ้นเลย เข้ามาวันนี้ก็น่าจะเป็นทรงของวันที่แล้วนะครับของวันก่อน เดี๋ยวต้องรอดูไงทีว่าจะปิดยังไงครับ แต่ราคายังส่งขึ้นได้อยู่ ก็ต้องรอดูว่าตรงนี้จะพักเบรกอีกแท่งหนึ่งไหมนะครับในวันนี้ ถ้า frame เอช สี่ ครับ จะเห็นว่ามันมี Fair Value Gap อยู่ ผมขอลบเส้นสีส้มเทรนเดิมออกก่อนนะครับ ก็มี Fair Value Gap โซนนี้นะครับ Time Frame เอช สี่ ที่สามารถรองรับราคา ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหกสี่ห้า สองหกสี่หก ประมาณนี้ที่จะรอเล่นได้นะครับ Time Frame เอช สี่ และปัจจุบันก็มีการ reject มาจากข้างบนแล้ว ต้องรอดูว่าจะย่อมถึงนี้หรือเปล่านะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โซน Fair Value Gap ใกล้เคียงกันครับ มีอยู่ สอง gap คือ gap ตรงนี้ประมาณ สามสิบแปด กับ gap ตรงประมาณสัก สี่สิบแปด นะครับ ก็อยู่ในครอบคลุมของ เอช สี่ นะครับกราฟมีการ break trend ของ เอช หนึ่ง ขึ้นมานะครับ ถ้าจะดูตามเทรนหรือ pattern ก็ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจในการลงไป test แล้วก็ค่อยขึ้นมานะครับ ซึ่งในจุดที่ test ก็ใกล้เคียงกับราคาที่เราคาดการเอาไว้ประมาณสัก สี่สิบแปด พอดีนะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ในส่วนของ Stochastic ครับ ส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง ก็เป็น Divergence ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ราคาเนี่ยสูงขึ้นแต่ Sto ต่ำลงนะครับ Time Frame ของ หนึ่ง ชั่วโมง Time Frame เอ็ม สามสิบ มีอะไรบ้างนะครับ เอ็ม สามสิบ ก็เหมือนกันนะครับ Stochastic ย่อลงนะครับ แต่ตัวราคาสูงขึ้น มีสิทธิ์กราฟจะย่อกลับมาได้นะครับ กลับมาได้ตรงไหนครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่เราเฝ้าระวังไว้คือจุดประมาณ สี่แปด สี่เก้า ประมาณนี้นะครับ ตัว Sto แน่นอนเราคาดการณ์กันว่าในณจุดนี้น่าจะลงมาถึง Sto ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ให้เราจะ buy ต่อขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าเทรนยังคงเป็นเทรนขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ สี่แปด สี่เก้า เป็นจุดที่น่าสนใจครับ ถ้า frame เอ็ม สิบห้า มีอะไรขึ้นมาอย่างครับ ยังไม่มีครับ ก็คิดว่าน่าจะรอหลุดลงมาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ในช่วงเช้าสายๆเนาะ อาจจะลงมาได้ในช่วงบ่ายๆเย็นๆ ลงมาสะดุ้งสัก สี่ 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 ห้า ก็เป็นได้ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่รอจับตาดูอยู่ ยังมองเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับ เนื่องจากในโซนของ Time Frame ต่างๆ เอช หนึ่ง เอช สี่ ส่งผลเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ไม่น่าจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าจะ buy ขึ้นมาย่อแล้วก็ buy ขึ้นไปครับทำ all time high อย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าเงินบาทเนี่ยราคาอ่อนลงด้วยฮะ